พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
อืม นี่นะขั้นตอนการเข้าก็คือ
ไปรีบไปกัน
อะไร นี่ค่ะทุกคน ขึ้นทางขึ้นมาซื้อบัตรก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นู่น
ไดโนเสาร์จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับที่นี่ทุกคนต้องเดินระวังนะเดี๋ยวไดโนเสาร์แดก
คนไทยพูดไปเรื่อยอีกแล้ว
ได้แล้วครับผมแต่ก่อนอ่ะมันจะใบละสี่สิบแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นราคาเป็นใบละห้าสิบแล้ว
นี่นะคะมันจะมีโซนประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะเดินตามรอยเท้าไดโนเสาร์นะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย
สวยนะเนี่ย
โคตรเจ๋งอ่ะที่เนี่ย
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดาวนะครับ
อ่า
โซนดาราศาสตร์
อ่ะเออใช่อันนี้คือโซนดาราศาสตร์
จะเป็นดาวที่อยู่ในระบบสุริยะของเราฮะเขาเขาอยู่นี่ ดาวบี
<laughs> ชน
มันมืดครับมันมืด
นักวิทยาศาสตร์เรียกความเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาที่ยิ่งใหญ่
อันนี้จะเป็นโครงกระดูกที่เขาจำลองขึ้นมานะครับไม่ใช่ของจริงเดี๋ยวเราจะพาไปดูของจริงอันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ในยุคแรกนะครับที่เป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกก่อน
มัน
ก่อนที่จะเป็นตัวใหญ่ๆ
มันก็ อย่าลืมแหงนมองข้างบน
อู้ว้าว
<laughs>
อู้ว้าว
นี่นะคะ ว่าเขาทำอลังการอยู่นะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น โคโนแกรมมันก็จะเป็นไดโนเสาร์สู้กัน
ดี
โอ้โอ้ข้าจะกินเจ้าแล้วนะโอ้แต่ตัวเล็กก็โหดเหลือเกินนะครับตัวใหญ่ก็เริ่มรับมือไม่ไหวแล้วครับตอนนี้โอ้ก็มีเซกันบ้างนะครับผมไอตัวเล็กก็จ้วงกินไม่หยุดเลยครับผมเอามาอีกตัวเฮ้ยให้กูกินบ้างมามันก็แดกแดกแดก
เมื่อไหร่
แดกเรียบร้อยแล้วครับผม
เมื่อไหร่จะจบไปเถอะ
เดี๋ยวเขาจะพาบีไปดูโครงกระดูกของตัวเนี้ย ตัวจริงเลยไม่โม้ไม่โม้
เรายัง เรายังไม่ถึงเหรอคะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงอันนี้น้ำจิ้ม
แปดหรอ หรือพศอ่ะ
อันนี้ฝรั่งโน้ต
แว่นขย